เราเสียใจมันคือไม่ได้ทำอะไรให้เสียใจเลยนะแค่ว่าสอนลูกธรรมดาปกติ เพราะหลายอย่างเราอะไม่โตถูกไหม เหมือนเราล้างจานป้าก็บอกแล้วว่าถ้ามันมีอะไรนิดๆหน่อยๆล้างได้ก็ล้างถูกไหม อันนี้ก็สร้างก็ป้าก็สอนเราเก็บที่นอนเนี้ยเราตื่นสายเนี้ย ไม่เก็บ ป้าก็สอนเรา เราก็ทำมันก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีถูกไหม ถูกไหมเราก็รู้จักเก็บรู้จักอะไร ไอ้อย่างเมื่อวันนั้นอะ แค่นั่ง ขยับไปเจ้ แล้วแม่ก็พูดอยู่คำหนึ่งว่าทำไม่อยากจะไปเดือดไป ให้มันขยับเห็นหน้ามันไม่ดีแล้วหมายความเราทำหน้าไม่ดีถูกปะ ถูกไม่ถูก
ไม่รู้
ก็ไม่รู้อ่ะป้าก็ไม่รู้เพราะป้าไม่ได้สนใจดูใช่ไหม ป้าก็ว่าแม่เขานั่งคุดคู้อยู่แล้วตรงนั้นก็ไม่มีที่จะลงของเต็มหน้าแม่เขากินไม่สะดวก ถูกไหม
อืม
แล้วเรานั่งอยู่ที่เราก็ว่างอยู่ขยับให้เจ้เขาแล้วถูกไหม ก็ต้องขยับให้แม่เขานั่ง มันจะดีกว่า แม่บอกไม่เป็นไรก็จริงแต่เราอ่ะ เป็นลูกอ่ะนึกออกไหมผู้ใหญ่เขานั่งลำบาก เราก็เฉยก็เมยก็นิ่ง ก็พูดออกมาว่ามันก็ควรจะขยับ แล้วเราก็ร้องไห้ไม่อยากไม่กินแล้ว คืออะไร แล้วเมื่อคืนป้าก็อยากจะหาคำตอบจากเรามันเกิดอะไรเพราะว่าป้ามั่นใจว่าป้าไม่ได้ด่าอะไรเรารุนแรงเลย มันก็สอนลูกปกติธรรมดาถูกไหม ไม่ได้ด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไม่ได้ขึ้น อะไรแรงๆถูกไหม ถูกปะ
อืม
อ่ะแล้วเราอยู่ดีๆ เดินไปไม่กินป้าก็งงไง มันน้อยใจอะไรก็อยากจะรู้ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเลยเนี่ย
อืม
เป็นเมน ไม่เป็น
อืม
<laughs> เราเพี้ยนว่ะเนี่ย คือ มันต้องรู้นะดีๆจะทำอะไรมันก็ต้องรู้ว่า อะไรเป็นอะไรไม่ใช่ ป้าก็งงกับเรามันจะร้องไห้โดยที่ไม่มีสาเหตุมันก็ไม่ใช่หรอกป้ารู้ว่าเราต้องแบบว่า เหมือนกับว่า โดนบังคับอะไรหรือเปล่าเล่นเกมอยู่เล่นโทรศัพท์อยู่กับเพื่อนแล้วอยู่ดีๆหม้อเดือดก็ไปเรียกมาย่างหมูเราก็ไม่อยากทำขั้นหนึ่งแล้ว กินสักพักหนึ่งเอาปิ้งหมู ปิ้งเสร็จกินของตัวเองคนเดียว พอกินหมดแล้วมาแย่งของป้าอีก อันนี้ทำไม่ถูกนะเพราะอะไร
อืม
พื้นที่มันมีพื้นที่ว่างอยู่ถูกป่ะ
อือฮะ
มันพื้นที่ว่างเยอะแยะ คือป้าไม่ได้หวงแต่ว่าป้าสอนให้รู้จักว่า อะไร มันควรจะเป็นยังไงไม่ได้หวงนะ หนูจะมากินของป้านี่ป้าไม่ว่าแต่ว่าป้าต้องสอนให้เรารู้ก่อนว่า ในเมื่อเรากินของเราเราปิ้งของเราเสร็จแล้วเรากินของเราเอาหมดไปเนี่ยแล้วมันมีพื้นที่ว่างอยู่เนี่ยแทนที่เราจะกินไปแล้วเอามาปิ้งเพิ่มแต่เราก็ไม่ทำ พอกินชุดแรกหมด มากินของป้าเลย มันไม่ควร ไม่ใช่ว่าอะไรหรอกมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรหรอกแต่ว่าพูดให้เข้าใจว่ามันไม่ควรแค่ว่า เราก็ปิ้งของเราเพิ่มเข้าไปใหม่สิ เพื่อที่จะกินรอบสองต่อไปถูกไหม ไม่ได้ว่าหวงไม่ให้อะไรหรอกแต่สอนให้เรารู้ ถูกป่ะ แล้วไม่กินแล้วไม่อยากไปแล้วกูไม่กินแล้วคืออะไรก็งงไง งงนะเรางงตัวเองมั้ย เกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ นึกไม่ออก
ไม่รู้
ป้างงเอาเนี่ย เพราะบางคนมันต้องรู้ดิต้องคิดให้ได้เดี๋ยวเราน้อยใจอะไร
ไม่รู้
น้อยใจว่าป้าด่า นะ ปกติแม่ด่าคนเดียวแล้วพอป้ามาด่าเลยน้อยใจ
อืม
แล้วทำไมมันร้อง
ไม่รู้มันก็ร้องเองอยู่ก็ร้องแหละ
แล้วนี่ก็ร้องอีกแล้วนี่คืออะไรง
ไม่รู้
งกับเรา สับสนอะไรปะเนี่ย
อืม
คิดอะไรไม่เป็นนึกไงเนี่ย แล้วจะบอกให้นะ สิ่งที่มันทำให้เราเป็นแบบเนี้ยไม่ว่าจะอารมณ์ไม่ว่าจะความโกรธอะไรละมันเริ่มจากโทรศัพท์ เราควบคุมตัวเองไม่ได้นึกออกไหม อย่างแรกเลยมันไปกินเวลาเล่นของเราโทรศัพท์ มันทำให้รู้สึกไม่พอใจว่า เวลาอยากจะเล่นโทรศัพท์แล้วต้องมานั่งกินต้องมานั่งอันนี้แต่กูอยากเล่นโทรศัพท์ไม่อยากกินไม่หิวหรืออะไรก็แล้วแต่ เราจะเป็นอย่างนี้ หลายหนหลายครั้งอาจจะบอกให้ เวลาอะไรก็แล้วแต่ที่เล่นโทรศัพท์เพลินๆใช้ทำอะไรอ่ะเราก็จะไม่อยากทำสังเกตตัวเองไหม
อืม อืม
เล่นเพลินๆอยู่ดีๆไปซื้อของหน่อยไม่อยากกินไม่อยากไป ถ้าป๊าไปซื้อให้แม่ไปซื้อให้หนูอยากกินขึ้นมาทันทีเลยหนูอยากได้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น พอหนูจะต้องไปซื้อเองเนี่ย ไม่เอาแล้ว ยอมไม่ไปดีกว่าทั้งที่อยากกินถูกไหม
อืม
นั่นเพราะว่าโทรศัพท์มีอิทธิพลสำหรับเรามากเกินไป รู้ตัวปะ โทรศัพท์ได้มีอิทธิพลสำหรับเรามากเกินไปนะ ถ้าสมมุติเราเล่นอยู่แล้วเราสามารถทิ้งโทรศัพท์ไปกินข้าวไปกรอกน้ำไปนู่นไปนี่ไปทำนู่นทำนี่ทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่คนอื่นเขาให้ทำโดยที่ไม่มีความรู้สึก นั่นแหละแสดงว่าเราอยู่เหนือสิ่งนั้นแล้ว ป้าไม่เห็นมีปัญหาเลยป้าเล่นอะไรอยู่เงี้ย ป้าจะไปกินข้าวกินอะไรป้าก็ไปกินเลยแล้วกลับมามันก็เล่นเหมือนมันก็เล่นใหม่ได้อะเกมเกิมอะถูกไหม ถูกไหม เกมมันเริ่มใหม่ได้ไง ถูกปะ ถึงมันจะตายมันจะอะไรแต่เกมมันเริ่มใหม่ง่ายได้ถูกปะ ถูกปะคุยกับเพื่อนใหม่ก็ได้ต่อเดี๋ยวฉันไปกินข้าวก่อนฉันไปกวาดบ้านก่อนอะไรก็แล้วแต่ นี่เราคือ มันติดโทรศัพท์ รู้ตัวไหม ไอ้ที่เราติดโทรศัพท์แล้วเราทำให้เราเนี่ย แยกแยะไม่ออกว่าอะไรควรไม่ควรเนี่ยมันเพราะว่าเรายังเด็ก รู้ตัวหรือเปล่า ถ้าโตแล้วอ่ะ มันจะไม่มีแบบนี้อย่างเฮียยูสมัยก่อนวัยรุ่นอ่ะปีม.1 ม.2 อ่ะ เล่นเกมทั้งวันทั้งคืนให้ทำอะไรก็ไม่เอาเหมือนกัน ก็เหมือนเราอ่ะแต่เราเริ่มเร็วกว่าเขาเยอะไปรู้ป่ะ ของเขาเริ่มม.3 ของเรานี่ป.5 ป.6 เอาแล้ว มันทำให้เราไม่มีวุฒิภาวะรู้ป่ะเนี่ย อารมณ์อ่อนไหว <laughs> น้ำตาไหลปะ กูอะไรของมันวะ กูเลยงงอยู่ดีกูไม่กินแล้วเดินหนีแล้วไม่เอาแล้วไม่กินแล้ว <laughs> ถูกป่ะเพราะอะไรก็หาสาเหตุไว้โอ้น้ำตาไหล <laughs> โอ้น้ำตาไหล ทำไม น้อยใจอะไร ไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ว่าสอนให้รู้จักแค่นั้นเองเราป้าไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าอะไรรุนแรงเลยเห็นไหม ป้าไม่ได้ดุเราเลยด้วยซ้ำถูกไหม หรือว่าป้าดุ ฟังเสียงแล้วกลัว ไม่ไหวแล้ว ยังไง มันคืออะไรกันแน่งง ก็สอนไว้นะเนี่ยอะไรที่แบบทำอะไรให้แม่ได้ก็ทำรู้ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างเขาทำให้เรานะ เช้าเช้าตื่นมาทำแซนด์วิชเห็นหรือยังเนี่ยกินยังเนี่ย ทำแซนด์วิชเรากินยัง
ชีวิตเลย
แม่เขาทำแซนด์วิชไข่เคยเลยนะกินยัง นั่นแหละ
ยัง
เออ รู้มั้ง อะไรควรไม่ใช่โหนั่งขวางทางหมดเลยแม่เขานั่งลำบากแม่เขาพูดว่าไม่เป็นไรแต่เราอ่ะ เห็นว่าเป็นไรไหมแม่เขานั่งลำบากไหม มีของเต็มข้างหน้าเลยใช่ไหม เขาจะกินยังไงอ่ะ ชามยังวางไม่ได้เลยแล้วเขาจะกินยังไง ไอเรานี่นั่งโอ้โหสองคนสบาย ไม่แม้แต่คิดจะขยับตัว ทำถูกไหม เอางง ทำถูกทำผิด ฮะ งง งงตอบที่ตอนนี้ตอบที่งงว่าทำถูกทำผิดเนี่ยไอ้ที่ว่านั่งเฉยๆไม่ขยับเนี่ย
ผิดอ่ะผิด
ผิดอ๋อนี่ไม่ยอมรับใช่ไหมเนี่ย
อืม
แสดงว่าตัวนี้คือไม่ยอมรับไอ้ที่คิดนี่คือไม่ยอมรับใช่ไหม ยอมรับว่าตัวเองทำไม่ถูกหรือว่าทำถูกแล้วที่ไม่นั่งขยับ
ไม่ถูก
ไม่ถูกไง เออ ถูกใช่ไหม ใช่ไหม
ฮะ ฮะ
<laughs>
<laughs> ฮะ
ไอ้เพี้ยนหรือเปล่าเนี่ย ฮะ เล่นโทรศัพท์มากไหมว่าวะเนี่ย แยกแยะไม่ออกแล้ว เฮ้อ มันสงสัยจะไม่เคยโดนเราด่าแล้วเนี่ยรู้สึกเลยโอ้ยน้อยใจ เอ๊ะถูกไหม ถูกไหมโดนแต่แม่ด่าป้าไม่เคยว่าอะไรเราเท่าไหร่ถูกป่ะสงสัยว่ะ ฮะ <laughs> ไปแม่เขาทำแซนด์วิชให้น่ะ กินซะ กลางวันกินยังข้าว ไป